สวัสดีค่ะ อาทิตย์หน้า ร้านค้านี่ขายดีมากๆ เพราะอะไรคะ เพราะว่าจะใกล้จะคริสต์มาสเนาะ ทุกคนก็หาซื้อของขวัญนี่นะ ตุ๊กตา Kjempefin นะคะ เห็นไหมคะ เออ เอออสการ์ออสการ์ นี่นะคะ รู้สึกว่าเขาจะขายพวกอันนี้ให้กับ อ่า บานแล้วก็เหมือนกับอันนั้นนะคะทุกคน สวยมากๆเลยค่ะ ดูค่ะ แต่ละอย่างเขาขายกันเยอะแยะมากเลยนะคะ มีเสื้อผ้าเด็กแล้วก็มีการ์ตูนมีขนมมีอะไรนะคะ แล้วก็เป็นของขวัญยูนนะคะทุกคนนะคะ แล้วก็มีเสื้อผ้านะคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ดูนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ นะคะ อันนี้รู้สึกว่า อันนี้รู้สึกว่าเขาจะขายเพื่อไปบริจาคให้กับคนที่ป่วยหรือว่าเด็กที่ขาดแคลนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านหนังสือนะคะทุกคน โอ้ น่ากินมากนะคะทุกคน Kan jeg begynne, kan jeg filme? เอ่อ ตัก โอ้ นี่น่ากินมากเลยทุกคนดู โอ้ นะคะทุกคน เห็นไหมคะ Så veldig fine kaker นะ นี่นะคะทุกคน นี่ฝีมือล้วนๆนะคะ ทำเองนะคะ นี่นะคะ ราคาก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน นี่นะคะ อันนี้เขาก็จะให้ชิมนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะเป็นซื้อเป็นของขวัญหรืออะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเลยนะคะทุกคน นี่นะคะ โอ้ เขามาจับจ่ายใช้สอยกันเยอะแยะเลยนะคะ เราจะไปตรงไหนดีอะ เดี๋ยวเราจะไปดูอันนั้นนะคะ อ๋อ อยู่นู่นนะคะ ใช่ไหม เออ เขามาซื้อของให้ใครไม่รู้นะคะ เออ เราก็ดูนะคะทุกคน สวยมากๆเลยค่ะ เพราะว่าอาทิตย์หน้าก็จะเป็นคริสต์มาสแล้วนะคะ อ่า ทุกคนก็มาจับจ่ายนะคะ ใช้สอยซื้อของขวัญนะคะ ตีไม้ก็ซื้อให้ครบทุกคนแล้วนะคะ ทุกนะคะ ก็ยังขาดของตัวเองนะคะ ก็ถามว่าจำเป็นไหมก็ไม่เท่าไหร่นะคะทุกคน ถ้าอันไหนไม่จำเป็นตีไม้ยังไม่ซื้อนะคะ เพราะว่าตีไม้ก็มีแผนจะกลับเมืองไทยเนาะ กลับไปอยู่เลยนะคะทุกคน นี่นะคะ สวยงามมากๆเลย อ๋อ เขามาซื้อที่ติดหัวนะคะ นี่นะคะทุกคนสวยอะ สวยมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ ราคาด้วยพอพอหมดคริสต์มาสแล้วนะคะ ช่วงเดือนหน้าเนี่ยเขาก็จะเริ่มนะคะลดสิบอันนี้ก็เริ่มลดแล้วนะคะทุกคนเห็นไหมห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นพวกอ่าผ้าม่านนะคะที่เอาไว้สำหรับอ่าคริสต์มาสนะคะทุกคนนี่นะโอ้ย เชื่อไหมว่าตี๋มายไปเมืองไทยเนี่ยตี๋มายซื้ออ่าผ้าห่มนี่แหละค่ะไปฝากคุณแม่นะคะ หนามากๆเลย <laughs> ปีนี้นะคะก็กะว่าโอ้ปีนี้กะว่าจะซื้อของไปเยอะเลยแหละค่ะ ไปฝากนะคะน้าแล้วก็ฝากญาติพี่น้องนะส่วนมากจะน่าจะเป็นเสื้อพวกเสื้อแขนยาวนะคะทุกคน มีเห็ดด้วยนะคะ โอ้ เพราะว่าผ้ามงผ้าม่านตี๋มายก็เยอะแล้วนะคะทุกคน อุ้ยกระเป๋าน่ารักดีอะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ อู้อุ่นมากๆเลยนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะทุกคน มาเราก็มาดูนะคะแต่ตี๋มายก็ใกล้ๆจะวันจะกลับนะตี๋มายถึงจะมาดูนะคะให้ญาติพี่น้องว่า ถ้าเป็นพวกผ้าห่มเนี่ยมันจะดีไหมมันอยู่นี่มันหนากว่านะคะ มันหนาแล้วมันใช้งานดีนะคะทุกคน เอาใครเนี่ย <laughs> ลิง <laughs> นี่นะคะ ของขวัญเยอะแยะอันนี้ก็จะเป็นถ้วยเป็นอะไรนะคะทุกคน นี่นะคะ อันนี้วันนี้วันเสาร์เนาะก็จะคึกคืนนิดนึงแล้วก็จะมีเค้กพวกเค้กพวกอะไรเนี่ยเต็มไปเลยนะคะทุกคนอ่า นี่นะคะ ก็จะมีเสื้อนะคะ อ่าตี๋มายก็ไม่ได้เน้นไม่ได้ถามนะคะเราก็ซื้อเนี่ยโอ้โหสวย เห็นไหมคะทุกคนสวยมากๆเลย อันนี้เขาก็จะมาแต่งทุกปีนะคะทุกคนนี่นะคะ วันนี้คึกคืนนะคะเด็กเต็มเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นฟิลิปปินส์นะคะ <laughs> ร้านค้านี่ก็จะเป็นร้านพวกเค้กนะคะทุกคน วันเสาร์ก็จะคึกคักคึกคักนิดนึงนะคะ ร้านแว่นนะคะทุกคน นี่คือร้านแว่นนะคะ อืมสวยอะ อันนี้ก็จะเป็นพวก พวกอะไรรู้ไหมอันนั้นเป็นพวกเบียร์พวกไวน์นะคะ ทุกคนนี่นะคะ ตอนมาใหม่ๆเนาะตอนมาใหม่ๆก็แปลกอะไรรู้ไหมแปลกที่เราไปซื้อนี่แหละ เขาก็ไม่ขายให้นะเขาถามอายุด้วยนะทุกคนโอ้โหอายุแก่แล้วก็ยังถามอยู่นะคะ นี่ก็จะเป็นร้านเพชรร้านทองนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นร้านรองเท้านะคะก็เล็งไว้หลายคู่นะคะทุกคน มีเซลล์นะคะ อันนี้อย่าไปหลงกลนะคะ ทุกคนเขาเขียนว่าเซลล์แต่จริง ๆ แล้วอะบ่อยากจะพากพี่น้อง <laughs> ขี้ตั๋วข่อยนะฝรั่งก็ขี้ตั๋วเป็นนะพี่น้องเนี่ยจริง ๆ แล้วตีไม้ก็ถอยรองเท้าคู่หนึ่งนะคะ ทุกคน อุ้ยเนี่ย สวยมาก ๆ เลยนะคะ รู้สึกว่า <laughs> สามสิบสามสิบสามสิบหกเนี่ยไปแล้วนะคะหมู่เจ้าบ่ต้องห่วงดอกข่อยมี <laughs> ข่อยมีถุงเท้าข่อยมีรองเท้าแบบว่าไฮนี่นะคะสามอู้สามแปดสามแปดนะคะทุกคน นี่ นี่เราจะมาซื้ออันนี้นะคะทุกคนสวยมากๆเลยเป็นหนังแท้นะคะมาดูนะ เป็นหนังแท้นะทุกคนสวยมากๆเลย โอ้อันนี้สามแปดนะคะ trettioåtta อืมอ๋อมันจะเป็นยางยืดนะคะทุกคน สวยมากๆเลยนะคะ <coughs> ตอนขากลับเมืองไทยนี้สงสัยจะเอาไปไม่ได้ เพราะว่าจะซื้อรองเท้าบูทนะคะ สักสองคู่ เรามีคู่หนึ่งแล้วซื้อสีดำนะเพราะว่าชอบสีดำมากนะคะ ประมาณนี้นะคะ โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ